บุญ สำเร็จโดย การอนุโมทนา ซึ่งเราจะต้องได้กรวดน้ำให้เขาหลังจากที่อย่างสมมติญาติโยมเอาถวายภัตตาหารแก่อาตมานี้ พระสงฆ์ให้พร แล้วก็โยมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้ เจ้ากรรมนายเวรไปพ่อแม่ญาติพี่น้องอันนี้ถึงจะตกหมายถึงว่า บุญถึงจะสำเร็จประโยชน์ แต่ทีนี้บุญในวัดเรามันไม่ใช่บุญอันเดียวบางคนก็คิดว่า เวลาน้อย ทำแล้วก็ ทำแบบโลกโลกไม่ตั้งใจก็ไม่ได้ผล บางคนที่ตั้งใจเนี่ยสำเร็จผลไปหลายคนหลายท่าน บางคนที่ป่วยอยู่ อย่าง ขนาดไม่ได้มาวัดอยู่ลำปางโน่น ถูกเสี้ยนหนาม เป็นไม้แทงเอาเท้า ขนาดไปถึงหมอโรงพยาบาลผ่าตัดเอาออกแล้ว เจ้ากรรมนายเวรปิดบังไว้ไม่ให้เห็น เศษไม้ยังติดเข้าไปอยู่มันโผล่ออกมาจากไหนส่วนไหนก็ไม่รู้อีก จนต้องมาทำนี่แหละถึงจะได้เห็นว่าพอ ในกวาดวัดอย่างที่อาตมาบอกว่าพระต่อพระประธานขอขมากรรมอะไรแล้วละโชระนังละชังละติ ปรากฏว่าไม้มันโผล่ออกมาอีกอันหนึ่งมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ซึ่ง ออกจากโรงพยาบาลมาเป็นเดือน เท้าก็ยังปวดอยู่ อย่างเนี้ยมันเจ้ากรรมนายเวรมันไม่ยอม ต้องไปกวาดวัดและอุทิศส่วนบุญกุศล หมอเอาออกแล้วโดยที่ตอนนั้นยังไม่ได้ไปโรงพยาบาล หมอรักษาช่วยผ่าตัด เอามาเสี้ยนหนามออก เอ็กซเรย์เครื่องเอ็กซเรย์ก็เห็นหมดแต่ไม่เห็น เสี้ยนที่มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาปกปิดไว้เนี่ย จนได้มาทำแล้วอุทิศ กวาดวัดกวาดวาแล้วอย่างที่มาบอกหยาดน้ำกรวดน้ำไปให้เจ้ากรรมนายเวรอีกทีหนึ่ง เขาถึงจะคลายโทษคลายกรรมคลายเวรเหมือนเดียวกัน การทำกิจกรรมวันหนึ่งเนี่ยก็จะต้องให้ครบบริบูรณ์อย่างที่ว่ามาเนี่ย ต้องตั้งแต่เริ่มต้นจนอวสานตั้งแต่เราถวายภัตตาหารได้อนุโมทนาส่วนอาหาร ได้ถวายดอกไม้ธูปเทียนได้ถวาย สักการะเครื่องสักการะต่อพระธาตุก็เป็นการที่เหมือนเราได้ขอขมากรรมต่อเขาด้วยดอกไม้ธูปเทียน บางคนไม่รู้ว่าอาตมาทำพาทำเพื่ออะไร ดอกไม้ธูปเทียนนั่นแหละเป็นการขอขมากรรมแล้วเราทำประทักษิณ3 รอบ แล้วก็เราก็มีผ้าห่มก็เหมือนกับว่าเราได้ไปทำเขาให้ได้เจ็บปวด ได้ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรเขาได้ทุกข์ทรมานมากี่ภพกี่ชาติต้องเอาบุญหนักอันนี้ อย่างพระเจดีย์วัดเราเนี่ยเป็นพระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระธาตุกลางกระหม่อมพระโมคคัลลาพระสารีบุตร วันพระที่ผ่านมานี่ก็โยมก็ถ่ายรูปมีทั้ง3ยอด ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดอยู่เทวดาเขาสำแดงให้เห็นเป็นนิมิตหมายของเทพยดาว่า โลกสามคือกามภพรูปภพอรูปภพท่านรับรู้ แล้วก็ได้พาเอาผ้าจีวรห่มเนี่ยก็ให้เหมือนกับว่าให้ได้เขาได้นุ่งห่มผ้าอันดีอันงามหลังจากที่ได้กิน ข้าวอาหารทิพย์อันอิ่มแล้วเหมือนญาติพระเจ้าพิมพิสาร ได้รับอาหารแล้วก็อ้วนพี ได้ถวายพระเจ้าพิมพิสารอีกวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสาร ได้ถวายผ้า ก็เป็นการที่พระเจ้าพิมพิสารได้ให้ผ้านุ่งเปรตมาแสดงให้เห็นว่าไม่มีผ้านุ่งเปลือยกาย อันนี้อาตมาเอามารวมอยู่ในพิธีกรรมห่มพระธาตุหมด แล้วก็เป็นการสืบชะตาต่ออายุในตัวเราไปด้วย ถ้าคนไม่รู้ก็ไม่ว่าทำไมมัน ยืดเยอะยาวยืดยืดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ใครจะ พอใจทำก็เป็นไปตามนั้นถ้าใครไม่พอใจทำก็ไม่เป็นไร เพราะมันเป็นสิทธิของโยม คนที่ อย่างอาตมาบอกว่ามาแก้กรรมอาตมาแก้กรรมให้ใครไม่ได้นอกจากว่าสร้างบุญใหม่นี่แหละ แล้วก็เรามาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเนี่ยเวลาเราเดินทางไปไหนอุปสรรคที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยใครจะมาแก้ได้เราต้องป้องกันไว้ก่อนเท่านั้นเอง การให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเนี่ยเราก็ป้องกันไว้ก่อน เราป้องกันไม่ให้มันเกิดนั่นแหละอาตมานี่มีอานิสงส์อันนี้เยอะแยะเพราะอาตมาได้ทำ รถเบียดอาตมาในเวลากลางถนนเต็มไปหมด ด้านข้างทางด้านขวามือรถ เลนที่สองรถเลนที่สามซึ่งสวนกันไปสวนกันมา อาตมาตกขอบอยู่ทางโค้งอีกต่างหากมีหลักกิโลรออยู่รถชนแน่นอน แต่แม่ธรณีหลีกหลักกิโลให้อาตมาเนี่ย อาตมาเห็นกับตาเลยแหละอันนี้จะบอกให้ ใครจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามไม่เป็นไรเล่านิทานให้ฟัง ขณะ มูเล่หลุดออกจากหัวเครื่อง ปีนั้นไป ชลบุรีไป น่าจะชลบุรี ไปชลบุรีแล้วก็พลิกกลับมา รถขึ้นสะพานแขวนสะพานพระรามเก้าลง โมเล่หลุดแต่รถมันมาได้ยังไงของมันก็ไม่รู้โยม รถเสียบนทางด่วน ขับมาจนถึงบ้านพักของโยมได้ อาตมาก็แปลกใจเช้ามา ให้รถ ให้ช่างซ่อมที่ศูนย์อูเนี่ย มาเช็คดูเขาก็งงกันไปหมดเอารถออกบ้านไม่ได้ก็ขับไม่ได้ โมเลมันหลุดออกมาจากสายพานแล้วไม่รู้มันมาได้ยังไง งงกันไปหมด เนี่ยพี่ชายจะมาเป็นคนขับเอง โน่นบางปะกงตั้งแต่บางปะกงขึ้นบนทางด่วนพระรามเก้ามาอยู่ที่ ลาดพร้าวเนี่ยมันไม่ใช่ของใกล้เสียบนลาดพร้าว จากจุดลาดพร้าวบ้านพักโยมไปถึง สะพานแขวนพระรามเก้ามันไม่ใช่ใกล้ๆประมาณ 40-50-60 กิโลได้ แต่รถมันยังมาถึงที่พักได้ก็อัศจรรย์อยู่นี่แหละเทวดา เราไม่ได้ติดไม่ได้ขัดก็เพราะอานิสงส์ที่เราให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน อาตมาประสบเรื่องนี้มาเยอะแยะ หลักกิโลยังหลีกให้อาตมาได้ มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก รถยกไปซ่อม เขาก็งงหมดว่ามูเล่หลุดออกมาจากตัวเครื่องแล้วเครื่องมันมาได้ยังไง อันนี้ก็คือเรื่องปริศนาแล้วว่าทุกวันนี้อาตมาก็เลยเชื่อเรื่องนี้ที่เล่าประสบการณ์ให้โยมฟัง และนอกจากนั้นเราก็ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนี่ก็คือให้ชีวิตแต่ตัวเราเองให้รอดปลอดภัยเดินทาง ไปที่ใดๆก็ให้มันพ้นผ่านจากวิกฤตที่มันจะเจออุปสรรคไม่ให้มันมีอุปสรรค ได้ถวายสังฆทานนี่ ได้นำกล่าวถวายมหาสังฆทานนี่ก็ เพื่อที่จะทำให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ตั้งเจตนาอันดีว่าการทำบุญสร้างกุศลเนี่ยจะต้องพร้อมไปด้วยเจตนาพุทธเจ้าตรัสว่ากัมมัง ตรัสไว้ในลักษณะของกรรมว่า กรรมนี่แหละคือเจตนาเจตนานี่แหละคือกรรม กัมมังวทามิ